สวัสดีนะครับ ตอนนี้อยู่ช่อง Team Go Home นะครับ วันนี้ผมจะพามาดู Mazda สองที่ ผมบอกไว้ก่อนว่าในวันสื่อไม่มีสองคันนี้เลย หลังจากที่วัน หลังจากที่ถ่ายวันสื่อวันสื่อเสร็จปุ๊บเอ้ก่อนสื่อมันจะเป็น Mazda ซี เอ็กซ์ สาม สามสิบ เป็นตัวหนึ่งร้อยปี แล้วก็พอหลังวันสื่อปุ๊บจะเป็นสีแบบนี้ เดี๋ยวพามาดูกัน เดี๋ยวขอเน้นตัวนี้เป็นตัวหลักแล้วกัน นี่ครับ ตัวโลโก้เขาก็เป็นประมาณนี้ แล้วก็สีแล้วมีกล้องหน้า นี่ตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light นะครับ นี่แล้วมีเซ็นเซอร์ ข้างๆมันจะไม่ต่างอะไรกันมากนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูตรงล้อ ล้อของเขาจะอยู่ที่เท่าไหร่ เนี่ย หนึ่งแปดห้าพับหกห้า อาร์ สิบห้าหรือสิบห้านิ้วอะล้อเล็กจัง นะครับ นี่ เดี๋ยว พวกไฟเลี้ยวกล้องรอบคันอะไรอย่างนี้คือจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ นี่มี ตัวเนี่ยครับ ตัวนี้เป็นตัว คีเลคีเลตนะครับ ของเขาล้ออะไรเหมือนกันไฟท้ายนะครับ จะเป็นแบบนี้มี Skyactiv G Mazda สอง เปิดมา นี่ นะครับ เดี๋ยวเราปิดมันลง ท่อท่อจะมีท่อเดียวนะครับ แล้วเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์สี่จุด จะดูตัวนี้กัน ตัวนี้แล้วก็คร่าวๆเหมือนกันแต่ตัวนี้จะมี ducktail ตรงนี้นะ เปิดท้าย เดี๋ยวเปิดไงนะ เดี๋ยวเดี๋ยว มาช่างมัน นี่ครับ ประมาณนี้ นี่แล้วก็มีท่อ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดท้ายก่อนเป็น เดี๋ยวนะ กดท้ายท้าย ท้ายนี่กดถึงนี้ก็ได้ นี่ครับที่ของเขา นี่มีมีชุดปะ นี่มียางอะไรแล้วตัวนี้ก็ดึงเบาะได้ เอาตายแล้วตายแล้ว เดี๋ยว อ๋อเราต้องไปพับข้างในอีกที ที่ของ ส่วนใหญ่มันจะใกล้เคียงกันนะกับที่ของตัว ตัวห้าประตูกับตัวสี่ประตู เดี๋ยวเราไปดูคันนั้นกัน ติดลูกค้าด้วย เดี๋ยวผมนั่งตัวนี้ดูตัวนี้หกแสนเก้าหมื่นนะครับเป็นตัว เอส พี ก็คือเป็นตัวท็อปสุดของเบนซิน มาลองนั่งเดี๋ยว ก่อนอื่นก่อนอื่นใดมาดูนี่นี่บอกเขานะครับ ตัวนี้จะเป็นผ้าอันนี้เป็นหนังคือข้างในก็เปลี่ยนนะครับ ลองนั่งดู นี่ ตัวนี้ช่องก็ไม่มีอะไรนะครับ ที่ไม่มีที่พักแขนไม่รู้ว่าต้องเป็นเฉพาะตัวเป็นตัวดีเซลหรือเปล่า เดี๋ยวขอรีวิวครั้งนี้เป็นทางการดีกว่า อ่าก็ประมาณนี้ครับเบาะ ที่ก็ ก็ประมาณนี้ผมไม่ลองนั่งนะ นี่ตัวนี้เป็นพลาสติก นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ที่ก็ประมาณนี้นะไม่มี ตัวพนักพิง แล้วไฟอยู่ตรงนี้แต่เหมือนต้องกดที่ข้างหน้า เดี๋ยวตอนนี้ติดลูกค้าเดี๋ยวไปดูคันนั้นดีกว่า นี่เดี๋ยวคันนี้ก็ได้เหมือนกันเหมือนกันหมดเลย ราคาก็เท่ากันนี่ที่ประมาณนี้เหมือนกันเลย เรื่องของพื้นที่ นี่ เดี๋ยวตรงนี้นะครับนี่ที่นะ ไฟฟ้าคู่หน้าไม่ไฟฟ้าแค่ข้างหน้าแล้วเป็น memory seat แข็งแข็ง เดี๋ยวเราลองมาดูปุ่ม ตรงนี้ ไอไอ stop ไอ ไอ park sensor ตัวนี้กล้องรอบคัน ตัวนี้ก็ traction control เดี๋ยวเราลองนั่งดู นี่ จอของเขาเจ็ดนิ้ว เห็นไหม นี่ ใช้ งาน โอเค แต่แมปไม่มีนะเราต้องเราต้องเชื่อแบบ Apple CarPlay Android Auto นะครับอันนี้ก็พลาสติก นี่หนัง ผมตบแรงนะเพื่อให้เชื่อ นี่ตัวนี้เป็นหนังนี่แข็ง แอร์ก็เป็นแบบนี้ครับ แอร์ก็โอ้ยเขียนใช้ได้ นี่มี เอ ซี ตรงนี้นะครับ ปรับอุณหภูมิกด auto auto ก็เขาก็จะทำงานอัตโนมัติให้ครับ แอร์ใช้คำว่าเป็น auto แต่ที่ปรับ ปรับองศาไม่ได้แล้วก็ใช้คำนี้ อันนี้ก็เป็นเดี๋ยวอันนี้เป็น wireless charger ตัวนี้เกียร์ นะครับ นี่ครับเบรกมือตัวนี้ก็ เป็นตัว อะไรนะ เป็นตัวคุมอะครับเหมือน iDrive ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นี่นี่ เห็นไหม นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดไฟเยอะ ไม่ติด มาตรวัดของเขาเป็นประมาณนี้ครับเหมือนเดิมเบ๊ะเหมือนเดิมทุกอย่าง นะครับนี่ปุ่มสตาร์ท ตัว นี่ตัว Head Up Display ก็ขึ้นนะเวลาเรากดปุ่ม Start อะไรเงี้ย นี่จอของเขา ก็ ใช้คำว่า ดูพอได้ดีกว่าอย่าใช้คำว่าดูได้เนาะ อย่าใช้คำนั้น นะครับเดี๋ยวกระจก ขอปิดกระจกไม่ให้ทำงานเนาะ อันนี้เป็นตัวปรับกระจก นะครับเดี๋ยวอันนี้เส้นอันนี้ตัวล็อก ครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดู ไฟหน้า ไฟเลี้ยวไป เดี๋ยวไม่ต้องเปิดไฟสูงอ่ะเดี๋ยวใครเขาเปิดไฟสูงก็ไม่รู้นี่เปิดฝากระโปรง ของเขาเดี๋ยวนะนี่จะอยู่ตรงนี้มันต้องดันดันขวา เป็นไอตัวนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสาม ไม่มีโทโบนะครับ หนึ่งจุดสาม ใช่ใช่ของของมาด้าน หนึ่งจุดสาม สกายทีจี เราก็ปิดลง นี่ไฟหน้าของเขา แล้วไฟไฟส่วนไฟเลี้ยวก็จะเป็นหลอดยังไม่ใช่เป็น แอล อี ดี นี่ตัวนี้ นี่เห็นไหมมันจะไม่ใช่ แอล อี ดี เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งนึง นี่ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นสีใหม่ผมก็จำชื่อสีไม่ได้นะจะเป็นสีเดียวกับ ซี เอ็กซ์ สาม ไป เข้ามานั่งกัน ปิดประตู ครับก็คร่าวๆนะครับกับ ตัว Mazda สอง หนึ่งจุดสาม Skyactiv เป็นตัว เอส พี คือตัวท็อปสุดของ Mazda สาม นะครับแล้วก็นี่ก็เป็นครั้งแรกของการถ่าย รถ Mazda นะครับเพราะไม่เคยถ่ายเลย นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณที่ทุกคนขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทำประมาณนี้แหละให้ช่อง Team Go Home ด้วยครับ ขอบพระคุณมากๆครับสำหรับคลิปของวันนี้นะครับขอบพระคุณมากๆครับ เบื้องต้นผมขอบอกไว้ก่อนว่าเดือนธันวานี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรแล้วนะครับ อาจจะเป็นการลงทริปเก่าแทนนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลย ผมเดือนมกราผมติดสอบ นะครับแค่นั้นแหละครับต้องเตรียมตัวแล้วถ่ายเยอะมาก ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับอย่าลืมตามนั้นเลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นั่นแหละครับ ขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เปิดเปิดเปิดตรงนี้